มีเข้ามากี่คนแล้วไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เป็นไรเออ ไลฟ์เองดูเองนักเลงพอไม่มีใครดูเราดูเอง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะอันนี้เรามาหาคุณเอกสวัสดีครับ
นะครับ
อ่าเรามาที่ออฟฟิศเลยนะห้องผู้บริหาร <laughs> นะ
ของผู้บริหารเอก
มีโอ้แต่ว่าว่าความรับผิดชอบสูงมาก
อืม
วันนี้พอดีได้มาก็มาให้คุณเอกดู คือจริงๆแตงโมนี่น่าจะมีสองสามบัญชีรู้สึกจะมีกรุงเทพด้วยแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เคลื่อนไหวเยอะ
อืม
แต่นี่เป็นบัญชีหลักที่ผูก ผูกกับ บัตร
อันนี้น่าจะเป็นบัญชีหลักของแตงโมอยู่นะ
ใช่ใช่บัญชีใช่ใช่บัญชีหลักบัญชีที่ เข้า internet banking ในมือถือ
อืม
ก็มือถือของแตงโมเขาจะมีเนี่ยมาด้วยอ่ะมี เอส เอ็ม เอส เข้าตลอด
อืม
เข้าตลอดซึ่งไอเนี่ยมันเดิมเราไม่ได้มาจาก เอส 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 คือ ตัวไฟล์ธรรมดามันไม่มีไอ้นี่มาให้อะฮะ มันไม่มี
หมายเลขบัญชีธนาคาร
มันไม่ได้แบบเลขบัญชี แต่ทีนี้เราก็ จากโทรศัพท์ที่กู้มาได้ไอ ไออะไรนะไอคาวที่กู้มาได้
เอส เอ็ม เอส นี่
มามันจะมี เอส เอส มาบอกเนี่ย เราก็เลยมาดูว่ามันคืออะไร ในแต่ละรายการนะจะบอกละเอียด ใช้บัตรก็จะบอกว่าบัตรอะไรที่ไหนมีใช้ Lazada มีของ Apple มี Netflix มีโอ้ยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามาพิมพ์เพื่อพิมพ์ นะก็เลยเห็น
อืม เดี๋ยวเราลอง
อันอันนี้อันนี้ไอ้ที่สีแดงคือไอ้ที่ว่าบัญชีม้าเข้าทั้งหลายโอ้เป็นตัวเลข
เอา อืม
หนึ่งบาทเก้าบาทศูนย์จุดหนึ่งสี่บาทสองบาท อะไรศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งบาทหนึ่งบาทมาม้ามากันเต็มเลย หลายบัญชีม้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกม้ามาเยี่ยมเต็มไปหมดเลย ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ม้าเต็มเลยครับม้ามาเต็มเลยนะ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแต่พอตอนนี้ม้าเริ่มออกแล้วอ่าพอตอนบ่าย เพราะว่าตอนเย็นคืนนั้นพี่ปูไปเอาโทรศัพท์ที่บ้านไง บอกแล้วไปเอาโทรศัพท์ที่บ้าน นะวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนนี้ปิดละเมื่อโทรศัพท์ปิดละ ไม่มี เอส เอส เข้าแล้วแต่ว่ายัง ใน statement มันก็ยังมีโอนอยู่ ยังมีม้าหลุดมาอยู่ใน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สามบาทอ่า แล้วก็ ม้าก็ยังมาเรื่อย แต่มามาไม่ถี่มาไม่ทีเหมือนนั่นแล้วก็จะเงียบไปเลยนะโอ้ยยาวไปเลย จนกระทั่ง หายไปเลยอ่ะม้ามันก็เข้าใจมา เป็นเวลานะมันรู้ดีนะมันเหมือนกับมันรู้ว่าตอนไหนโทรศัพท์อยู่กับใครนะ อืม นะทำไมตก <laughs> อุบัติเหตุตกเรือต้องมีม้าด้วย เอ๊ะคุณเอกแล้วเราจะมี ทำประโยชน์อะไรได้บ้างไหมนอกจากอันนี้ละ
ก็ถ้าเกิดเป็น ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า transaction ใช่ไหมครับก็คือเป็นเป็นรายการการเดินบัญชีนะ
อืม อืม pass action อ่า
แล้วในมุมในมุมของ ซอฟต์แวร์สิ่งที่จะช่วยได้เนี่ยมีสองส่วนนะส่วนแรกเราก็
อืม
โหลดทั้งหมดเนี่ยนะครับทำโอ
ครับ
ซี อาร์ ก็คือ สแกนแล้วก็ทำ โอ ซี อาร์ เพื่อให้มัน
Optical Characteristic Recognize อาจารย์
ใช่ มันเป็นข้อมูลที่เราสามารถเอาไปเอาไป
อ๋อ
เข้าซอฟต์แวร์ได้
คือเราไม่ต้องพิมพ์นะฮะเรา
ใช่ครับไม่ต้องพิมพ์
เราสแกนเสร็จแล้วมันออกมาเป็นแบบนี้เลย
accuracy ก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาแค่เงินฝากเงินถอนแล้วก็ช่วงช่วงเวลานี้คือเราจะได้เวลาเราสแกนมาแล้วเข้าระบบเนี่ยมันได้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อืม คือคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่มันเป๊ะใช่ไหม
แล้ว เป๊ะอยู่แล้วครับภาษาไทยก็ได้ครับภาษาไทยก็ได้
แต่ภาษาไทย เหรอ อ่า
ก็ขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ว่าจะเสถียรแค่ไหนนะครับซึ่งซึ่งผมทำของธนาคารอยู่แล้ว
อ่า อ๋ออันนี้มันสบายมันง่าย
แล้วก็จะมี จะมีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งคุณหมอที่เป็นเขาเรียกว่า fraud detection
ๆอ่า
ซึ่งในตัว fraud detection เนี่ยมันจะ
อ่า
สามารถตั้งเงื่อนไขได้ว่าเรา อยากจะดูเงื่อนไขอะไรซึ่งมันจะจับความผิดปกติของ
อืม อืม
transaction พวกเนี้ย
อืม
นะครับแล้วก็ พวกการทุจริตหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
fraud detection มันสามารถจับได้
อืม
ผมผมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เงื่อนไขได้
โอ้
ที่ที่ที่เคยทำไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราโหลด
อืม
พวกเนี้ยทำ โอ ซี อาร์ แล้วโหลดเข้าระบบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นความ ปกติก่อนนะครับว่าว่าโดยโดยปกติแล้วเนี่ยการ
ที่
การทำธุรกรรม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการฝากหรือถอนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยพฤติกรรมของบัญชีเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืม
นะครับแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเราเห็น transaction ที่มันที่มันผิดแปลกไป
อืม
ตัวตัวซอฟต์แวร์มันก็จะแจ้งเราว่าโอเคมันมีความผิดปกติในการ
อืม
รับเงินหรือ ถอนเงินออกอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเป็น
อืม
report เดี๋ยวก็เห็น
อืมโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวคุณเอก จะไปช่วย
ซึ่งเป็นทางผมอยู่แล้วผมผมทำ แบงค์ว่าโอ้โห หลายสิบปีแล้ว
เออ โอ้ขอบคุณมาก
ช่วยได้ครับอันนี้ช่วยได้ครับ
ขอบคุณมากแต่เนี่ยมีอะไรแน่นอนผิดปกติแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
นะไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
ใช่ป่ะ
แต่
ดูแค่ตาเปล่านี่ก็โอ้โหม้าม้าม้ามา
อืม แต่ถ้าเกิดในเชิงลึกเนี่ยก็ก็อาจจะต้องให้ทาง
เยี่ยม
ดี เอส ไอ เขาขอความร่วมมือจากทางธนาคารครับเราอาจจะดูได้แค่เบื้องต้นแหละนะครับว่า
ใช่ไหม อ๋อแต่ว่าจะตามแต่ละอันมันต้อง
การรับเงินการถอนเงินเป็นยังไงผิดปกติหรือไม่ผิดปกติเพราะว่า
อืม
อันนี้ดีมากครับที่ได้มาห้าปี
อืม
ถ้าห้าปีเนี่ยเรายิ่งจะระบุได้ว่าความปกติในการทำธุรกรรมของบัญชีเนี่ยเป็นยังไง
อืม อืม อืม
นะครับและถ้ามันไม่ปกติขึ้นมาเนี่ยโอเคซอฟต์แวร์มันก็จะแจ้งเตือนเรา นะครับแต่ถ้าเราจะระบุได้เลยเนี่ยว่าต้นทางเป็นใครหรืออะไรอันนี้คือเราทำไม่ได้ก็ต้องให้ทาง
อืม
ดี เอส ไอ เขาซึ่งซึ่งพี่หมอก็เอาไปให้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ให้แล้ว
อ่าก็ต้องอ่า ได้รับความร่วมมือจากทางธนาคารแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับซึ่งตรงนั้นเราจะไม่มีอำนาจในการทำแต่อย่างน้อยเราวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับอันนี้ได้
อืม
เดี๋ยวผมช่วยใช้ซอฟต์แวร์ที่เรามีอยู่
ม้าสวรรค์เลยเนี่ยพวกนี้ม้าสวรรค์เสียชีวิตแล้วม้ามาเต็มเลยเนี่ย
อืม
โอ้นะไอเนี้ยไม่เคยมีมาก่อนเลยเนี่ย
อืม
เนี่ยถ้าเราไปย้อนดูนะไม่เคยมีไม่เคยมีปรากฏเลยห้าปีเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยม้ามาเนี่ยเต็มเนี่ยเนี่ยเนี่ยมากันเต็มเลย
อืม โอ้ยิ่งถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเอาเข้าซอฟต์แวร์แล้วครับเดี๋ยวมันจะมีกราฟให้เห็นเลยนะครับตรงเนี้ย
อืม อืม
เราจะเห็นว่าพฤติกรรมที่มีการโอนเงินหนึ่งบาทเก้าบาทสองบาทเนี่ยย้อนหลังกลับไปห้าปีเนี่ยเคยมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า
ไม่มีพี่เปิดดูแมนนวลไม่เคยมีมีมีประเภทหนึ่งบาทสองบาทเป็นมาจากแบงก์เองปรับ
อ่า
ปรับแก้
อ่าโอเค
เขาเรียกว่าแก้ไขเขาเขียนแก้ไขหนึ่งบาทอ่าแต่นอกนั้นไม่เคยมีเลยเพิ่งมามีเนี่ยมามากันเต็มเลยแล้ว
แก้ไขอ่า อ่า ครับ
มาหลังจากที่มือถือมีปัญหาด้วย
อืมเดี๋ยวเราต้องไปดูต่อครับว่ามันมันมาจากไหนยังไงนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่า
อืม
ก็อย่างที่เคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งมาบอกในรายการนะว่ามันไม่ได้ยากเลยก็แค่ขอความร่วมมือจากทางทางธนาคารใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
รู้บัญชีต้นทางแล้วทีนี้เราก็สามารถดำเนินการอะไรได้นะครับหมายถึงเจ้าหน้าที่นะครับเราเราทำเองไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็มีคุณอัดมีมีตำรวจอะไรฟ้องร้องอะไรกันอยู่ของคุณอัด
อืม
ก็อาจจะใช้หมายศาล เรียกเจ้าหน้าที่แบงก์มาอีกอันหนึ่งก็ได้
ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย
แต่แต่เบื้องเบื้องต้นทำโดยที่ยังไม่ต้องต้นทางก่อนเนาะ
เบื้องต้น ใช่ครับใช่ครับยังไม่ต้องมีบัญชีต้นทางก็ได้ครับเราถ้าจากข้อมูลเนี่ยเราอยากรู้แค่ว่าพฤติกรรมในการเดินบัญชียังไงถูกไหมครับ
อืม
แล้วผิดปกติหรือไม่ผิดปกติแล้วช่วงไหน
อืม
อันเนี้ยตัวซอฟต์แวร์มันก็จะระบุได้นะครับลึกไปกว่านั้นคือเราก็ระบุเงื่อนไขไปก็ได้ครับว่า
อืม อืม
จากที่มันเรียนรู้มาตัวตัวซอฟต์แวร์ห้าปีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อืม
เราก็เอาไปไป train มันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะรู้ว่าเอออะไรคือผิดปกติ
แล้วบางอันนี้ถ้าเกิดว่าเบื้องต้นนะถ้าเกิดมี เอฟ ซี คนไหนนะทำงานอยู่ เอ่อธนาคารกสิกรไทยเนาะคือแบบว่าอันนี้ไม่ได้เอาความลับ ลูกค้าเพราะไม่เกี่ยวความลับลูกค้าช่วยบอกแล้วกันว่าเอ๊ะเลขรหัสแต่ละตัวมันมันหมายความว่าไงนะอะไรนะ อี ดีซีไอบีเอเคเอ็มพี
อ๋อจริงๆอันนี้ผมบอกได้ผมมี ผมมีผมมีใช่ครับ
เหรอ มีแล้วรหัสสาขานี่รู้ไหม
อ๋อไม่รู้ครับไม่รู้
หนึ่งสองแปดสามหนึ่งสองแปดสามนี่จะเยอะมากเลยนะ
เอารหัสสาขานี้มันมีบอกอยู่แล้วครับ
มี มีใครทำงานอยู่ธนาคารกสิกรไทยช่วยบอกหน่อยนะครับว่าสาขาหนึ่งสองแปดสามรหัสสาขานี้มันคือที่ไหนเพราะว่าเงินสูงๆเนี่ยเงินรับโอนสูงๆนี่มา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 มักจะมาจากหนึ่งสองแปดสามสามแสน อะไรเงี้ยโอ้สี่แสน
อืม
หลายๆแสนเนี่ยอืม จะมาจากรหัสสาขานี้ หนึ่งสองแปดสามฝากเงิน หรือว่าหนึ่งสองแปดสามคือไอ้นี่เองหลักหลักสาขาเขาเองเลยป่ะไม่รู้
อืม รหัสสาขามันน่าจะมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วครับ
แต่พี่ search ดูไม่ไม่ไม่เจอเนาะแต่ไม่แน่นะคะอาจจะคนทำงานอาจจะช่วย
เหรอ ดูได้ดูได้ อืม
ส่งรหัสสาขามาให้ให้เราก็ได้นะอยากอยากจะรู้มีหลายอันที่ อยากเห็น เนี่ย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 เงินสูงสูงเนี่ยเจ็ดหมื่นน่ะอินเทอร์เน็ต mobile หนึ่งสองแปดสาม
อืม
สังเกตดูนะเงินที่สูงสูงเนี่ย สี่แสนอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็สี่แสนเนี่ยเนี่ยสี่แสน สี่แสนสามก็ รหัสสาขาหนึ่งสองแปดสามที่หนึ่งบาย เอส ซี บี
เอาแค่นี้ก่อนได้
เนาะเดี๋ยวเยอะไปนะเดี๋ยวความลับ นั่นเออมันมีอันนึงนะผมว่า รูปถ่ายของแตงโมวันที่ วันที่ลงเรือ
อืม
วันที่ยี่สิบสี่ถ้าเกิดสมมติว่าเดี๋ยว เราแมนแมนนวลกันทำเป็นสถิติแล้วก็ให้เอกเข้าโปรแกรมคือว่า เออ นะมัน เดี๋ยวต้องปรึกษากับบางแจ๊กขอรูปทั้งหมดในวันที่ยี่สิบสี่ ว่า ถ่ายรูปทั้งหมดกี่รูป
อืม
ช่วงกลางวันกี่รูปรูปนาทีกี่รูปถ้ามาเป็นพกราฟมันก็จะพอเห็นนะว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆเฮ้ยมันหายไปทางไหน
ครับ ครับง่ายกว่า
แล้วเป็นรูปแตงโมกี่รูปรูปเพื่อนรูปคนกี่รูป
อืม
แล้วก็รูป สิ่งของกี่รูปอะไรประมาณเนี้ย
อืม
จะได้จะได้รู้เลยว่าเอ๊ะทำไมแตงโม ถึงไม่ถ่ายรูปหลังจาก ยี่สิบจุด
ครับ
สามหก เนาะจะได้แบบว่าเอามาพฤติกรรมเลยว่าถ้าแตงโมอยู่บนเรือแล้วทำไมแตงโมไม่มีถ่ายรูป
อืม
เลยให้ดูให้ดูที่ตอนกลางวันโอ้โหรูปเดียวแตงโมกี่รูปรูปคู่กับเพื่อนกี่รูป
ครับ ครับ
ทำไมกลางคืนมันยี่สิบจุดสามหกหาย
อืม
คุณตำรวจสงสัยไหมเนี่ย <laughs> ตำรวจที่เอามือถือไปเนี่ยตำรวจแปดคนน่ะสื่อไปถามเขาบ้างละกันถามแต่ผมตอบไม่ได้เนาะเออต้องไปหาตำรวจละเออนะครับงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะ
ได้
อ่าเดี๋ยวผมก่อนไปผมขออ่ารูปคู่กับน้องเอกสวัสดีครับสวัสดีครับผมไปทำงานแล้วนะ